นางคุบเอาเด้
อืม
อย่าไปหาผัว
ไม่ยากหรอกไม่ยาก
อีนี่บ่กินก็ยับออก
เดี๋ยวขยับมานี่
เออข้างเดียวเออ
ข้าวเหนียวก็มีมีจานข้าวหมดกินบ่
โอ้
เอานี่
สงสัยกินแนวเสียบมากหรอวะ
เอาบวงไป
กูหมูบ่มีของปลามาฝากเว้ย
อ่ะครบยังข้าว
อืม เอาออกมานี่
มีคนได้ยังมา
อืม
เป็นมาใหม่ของ
โอ้
ถึงแจวอ่ะ นี่ฉันมีแกงเห็ดปวก ใส่หน่อไม้ ใส่กะทิ
ปวกมันคนไหม
ปวกสิจ๊ะ
เฮียนี่หมู
ฮะ
ไม่ใช่หน้าตานะ แต่เป็นใจ
ฮะ
ใจปวก
ยังนะ
หมูหมูหมู
ยังมัน
โดนคนอื่นแทะจนมันเป็นรูน่ะ แบบปวกมันเป็น
อ๋อ
จะได้ตื้อเนี่ย
ขุยๆอ่ะใช่ไหมแบบอ่า
จังหวะอ๋อ ฮะ
ปวก
ดูตลกที่เลย
ปวกนี่แบบเจอคนแท้นะ ไม่ได้เจอปวก
อืม
อืมนาน ยังอร่อยอร่อยเหมือนเดิมนะ
อืม
สอรอตัวทำ
ใช่ไหม
ทำอะไร กับข้าวเหรอ
นั่งกินข้าวโต๊ะนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม
ขนาดว่านั่งกินกับดินก็ยังอร่อยใช่ไหม
อืม เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนี่ก็เกี่ยวจะเสร็จแล้วไง
อืม
อืม
เฮ็ดจนวินาทีสุดท้าย
เอารถพ่วง
ถ้าไม่ถึงวันเกี่ยวรถมันไม่เสร็จหรอกเอาจริงๆนะ ตั้งแต่มีรถมานี่ไม่เคยว่ารถที่แล้ว
เอารถพ่วงขนข้าวเหรอ
จักสิได้ไปหางานบุจักสิได้เกี่ยวบุเขา
ไปยัง
เมื่อไปหางานเนาะ
มึงอย่าลา
โอ้หาได้กีบกับกลุ่มละ
มึงนะ
อืม
หาไปเด้อ
มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ
ข้างใจ
วันนี้เจจากับช่างเหี่ยวมา
แม่ข้างไกลอยุเขาไปบอกเขาเนาะ
วันนี้ช่างเหี่ยว
อย่าบอก
แล้วรถเทรลเลอร์ล่ะ
ได้ไส้หมูมาฝาก
เดินเอาแล้ว
อืม
สองก็มีแกงหน่อไม้แล้วก็ต้มขาหมู
ไปแต่เช่า
อันนี้เข้า
เอสเจ็ดร้อยเสียอากอยู่
ไปด้วยกันได้ไหมนี่
อะไร
นี่แหละ
ไปนะ
ไปที่เดียวกันได้ไหม
ไปไปดึงมัน
อืมเป็นอย่างนั้น
น่าทำไปเด้อ
ดึงไป ดึงจะไปเรือ
อืม
ก็ไอ้ที่เรารถไถเดินตามจมนั่นแหละเราไปตรงนั้นแหละ
ไปเกี่ยวแล้ว
อ๋อ มันจะไปเกี่ยววิ่งนั่นด้วยใช่ไหม
หน้าหน้าหลอกหน้าหลอก
น่าจะฟ้องเนาะ
หน้าหลอก
ถ้ามื้อนั้นมีงานรถพ่วงให้จอดเลยกันเด้อ มาถ่ายคลิปเขาก่อน
รู้สิเกี่ยวเมื่อใดบอกเด้อ
ไปดึงของฟัง
อ้าวคนรอทั้งประเทศ
ไม่น่าเกี่ยวข้านี่จะขอพี่เหี่ยวอยู่บ้าน มาหาเกาะกระแสรถเกี่ยวก่อน
อืม
อืม
เออ เดี๋ยวจะจ้างคนขับ เดี๋ยวจะมาขับมาให้
ต้องเว้าดีๆเด้มาเกาะเฮานี่บ่ได้เด้
ที่รักจ๋า
รถทับเบอร์นี่อ้อมผาได้มือเยอะเขาอ้อมผาเลย
หมด หมด หมด
ตั้งหน้าให้ผัวแหน่
ขอน้ำกินนะ
ผัวออกบ่ได้
บอกเขาเก่ง
น้องกินของกินน้ำ
ผัวนางกลางออกบ่ได้
มันเป็นอย่างคือตอนนี้มันคือหมดคนเก่ง
ย่องใส่เนาะ
ไม่ได้ก็ถีบเขา
ย่องใส่เนาะ
กินเขากินน้ำวะ
มันจิต
ย่ำเขากินของเขากินน้ำคนอ้วนนะ
หืมมันกินอะไรคนแข็ง
กระเบื้องว่ะกระเบื้องว่ะ
แซ่บ
เบิ่งอย่าง
เบื้องในยูทูบอ่ะ
บ่แกงหน่อไม้จ้ะ
เขามากินเขาอะ
อร่อย ใส่กะทิน้ำมัน
กินน้ำมันนะ
อืม
ไปเสียมันว่าเจ้าสิตาย
มาตายแล้วมาเขียน
ไปกินเขาวบนลงวะ
มันหยามเจ้าของไง
กับข้าวเฮ็ดกินเองมันจั่งแซ่บค่ะ ซื้อกินมันบ่แซ่บ มันก็ส่ำแกงถุงอะเนาะ
ใช่
กินเขาไปกินน้ำมันก็เป็นยังไงหรอ
แต่แกงถุงมันก็สะดวกสบาย
น้ำ
แต่ว่า
อร่อยดีว่ะ
มันบ่แซ่บพี่น้อง
กินน้ำกินไหนก็พอแล้ว
อยู่นู่นก็มีเชฟทำกับข้าวให้กิน
คนคนส่วนหลายสิเฮ็ดแกงถุงมัน
โอ้
มันบ่อิ่มกันนะ
ไอเนี่ยเผ็ดเสียอย่างเดียวเผ็ด
เผ็ดตรงไหนยังไม่ได้ใส่บอกพริก
นี่เผ็ดพริกนี่ไม่ใช่บ่
นี่
เอออันนี้ไม่ให้เผ็ดเลย
เผ็ดหมองไหน
ดูดป้อนกันแหน่ เป็นเส้นเป็นเส้นหน่อไม้อะนะ
ว่ามันกินเผ็ดลูกโดดเลย
พริกเผ็ดอันนี้ไหนมั้ง
อย่างนี้
ข้าวเหนียวก็มีเด้ออุ่นร้อนร้อนอยู่
อย่างที่มันเด่นของเนี้ยเหรอ
กินในเบิร์ดหรอไป
อยู่ละอุดอุดละนี่
เบิร์ดบ่คนยัง
มื้ออื่น มื้อสิบเอ็ดอืมมื้อวันเกิดบักแดนอีกเลยมันเกิดบักแดนอีก
อืม
อืม
เอาคือไหวเถอะบ่แมนผ่าน
ไหลอีก
แม่นอีหลีบ่
มาหรอก
สิบสองตุลาวันเกิดลูกเขา
เอ้านึกว่าจะผ่านมาหรอ เดี๋ยวตอนนั้นเราได้มาไหมวะ
อันนี้เดือนตุลาเลย
มา
ได้มาบอก
ปีไก่กับมา
แม่นบอก
ปีนี้มาไหมนี่
พี่ก่อนกลับมาเลย
มาทุกปี
ทุกปีอ่ะ
ที่ไอ้สันไอ้สันมา
ที่สัน
เธอมาทุกปี
มาก็มา
อืม
อืม
มากินเค้กนะ ปีนี้น่ะ
เดี๋ยวสิให้เนื้อย่างอีหรอกสักสิบโล
จะมาไหมนี่ อืม
จะว่างไหม
จะเปลือว่าเดินเนอย่างสิบโล
เออ กูไทยคลิปเป็นรับประกันไว้มึง
เออท้ายไปโหลด
สิบโล
เอา
แต่มันกินกับเมียกับหาโลแล้ว
นี่เออ นั่นถ้วย
ในถ้วยก็ได้อะไรข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อาจารย์
เออ ไปเลย
ตอนนี้มามักไปเลย
มา
นี่
เขาวย่างบักหลาย
พ่อมันข้างเดียว
ข้าวเหนียวก็มี
โอ้
เพิ่มอีก
พี่ช้างพากิน เออ ในส้มตำเจ้าของอ่ะ
อืม
มันอืดไปแล้วอ่ะ
อืม
มือเอือเอามาซื้อมั้ง
หรือ
ไป
ท้องเสีย
แต่กี่มือเลย
ใครตำ ซื้อซื้อมา
ไม่
สั่งแล้วผัวรีบก็เลยได้ใส่ถุง
เนี่ยใคร
ฮะเอานี้วะเอานี้วะ
ใกล้เครื่องแล้วป่ะเนี่ย
บ่ขายดอกเจ้าเกียบไปนี่แต่เพื่อเอา
อืม
อีหลีมันจะกลายไปแถมอยู่ในถุงอยู่
อืม
จะเอา
โอ้ย
โอ้ยยายก็กินของ
เนี่ย
กูปัญหาถามเลยถามเลย
ก็ กำลังเสพใส่กูนี่
ใส่ตักน้ำมากินน้ำแน่
บอบอ
ดูทีเบ๊
เออ ถือถีบนะ
เนี่ย
อันนี้อ่ะยัง
อืม
เต้แม่นหอดให้หมากินละไป
อืมอย่างนี้ข่าวว่า
อืม
ดัง
ถีบเมียเทือเดียวเมียถีบขึ้นเป็นซิปเทือคุณหมอ
งูดังไม่ขอสูตรเขาก็โดนแหละ
เอ้ยมึงมีแต่ขอโทษ
นี่เราแสดงกำดัก
อีหลีถามไปเลย
อืม
หมาตัวนี้มันไหวกูสะ
นะ
เออ
เออ
จูบบ่ล่ะ
ว่าแล้ว
มันเราก็เลยไม่หมดเลย
อย่าพลาด
อืม
มันก็เลยหมดเลยว่ะ
บ้านนี้ว่าอย่างนี้ประสุนว่าอย่างนี้
อืม
อืม
เอออยู่ให้เป็น
คนบ่จริงใจตัวนี้เก้อ
แม่นเราว่าตรงกันว่าคนน่ะ
ไหวขอเงินเขาซื้อดอก
อืม
บไดิคอเดี๋ยวมือเสามันลักมาเลย
อืม เกียร์ได้หัวแรงเงาแรงเลย
เอาเลย
เปิดเปิดไปสองจ้างกับบ่ค่าเดี๋ยวก็ไปเทศสิยังจะได้คนก็กินแหละวะคำหนึ่ง
เทดิ
ชิมใช่ไหม
คนคำหนึ่งที่ทีมันวะที่มัน
อืม
โอ้ยมื้อนี้ข้าวขายดีบ่เขียนของเขาน้อยบ่นี่
น้ำมันเอ้ยน้ำมัน
อย่าเป็นเฮียอีกเด้อ
ขายเหรอวะ
ขายหมูแหน่เด้อ
ไปเห็นเฮียเสียได้ของ
เอาเมื่อกี้รถอะไร
ยศ
น้ำมัน
รถเขาทำ
ทำถนนน่ะ
เราได้
มันจะเอาน้ำมันมาขาย
ลาดยางแล้วนะ ซอยนาเราน่ะ
เขาทำอะไรยังแล้วก็ที่เนี่ยสับเปลือที่รถล้มอ่ะลาด
นั่นนะ
เออซอยเมีย
ยาง
เออ
ช่วยนี่
ซอยที่สามมดขับรถล้มมันแหละ
เออบอก บอกอย่างนี้อ่ะรู้อยู่แต่ถ้าบอกสร้อยหน้านี่จำ
นู่น
อืม
ไม่ได้
ก็ออกหน้าวัดไปนี่แหม
กูไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะวันนั้นอะบู
โอ้ลมอีหลีตัวนี้
ได้เลย
อู้ได้หลายเสือ
เก้า
คุ้มค่าไปส่งอยู่เนาะ
เออ
พอจะลมปุ๊บ
เจ๊เสร็จแล้วท่าน
ไอเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์เนาะไอ้นี่ขับรถกระบะ
ไปส่ง
อืม
เห็นสับเรืออยู่
เจ๊
สับเปลือ
งานศพอีกวันนี้
สับเปลือไปไหน
เจ๊
มันไปเล่นไฮโล
เจ๊ใครล้างแผลให้นะ ใครล้างแผลให้นะมด
อ๋อคลายล้างแผลให้นะ
ใครนะ
เพื่อนสาว
วันนั้นอ่ะ
อืม
ใครล้างใครล้างแผลให้เหรอ
ใครล้างแผลให้นะ
อืม
สับเปลืองานศพอ่ะ
เออมันไปเล่นไฮโลวันนั้นน่ะหมอนี่น่ะ
เล่นไฮโล
เมียก็ไม่ห่วง
มันโทษตามอยู่ไหนเนี่ยมันเอารถ
เออมันโทรตาม
เดี๋ยวหัวใส่ไปเลยลูก
มันจะเอามอเตอร์ไซค์ไปเล่นไฮโลวันนั้นน่ะ
ไม่ทับเบลอเกียรติส่งบริวารไปพักรถ
อีหลีแต่ผู้ใดเนี่ยคุยกับอีหลี
บริวาร ดูถึงดูถึงคงหิน
ปีนเผาเลย
บุญอาถรรพ์
ความความหลังเขาบอกหอดความหลัง
ดูมันขึ้นหน่อยแล้วนะไปก็ไม่ลงเลยทำเลย
ม่วนดีเนาะ
เดินทางไปหน้าบ้านแล้วทำดีแล้วเนาะทางอย่างเนาะไม่ดีนิดเดียวเองจะถึงบ้านแล้ว
อู้เจ็ดสิบโลจะอย่างเหรอ
อืม
เรื่อง
คือว่าขอเขาอีกเนี่ยแล้ว
เดี๋ยวไปขอ
ไว้สองกลมอะจัดให้สองกลมเพราะรถเกี่ยวว่าเพื่อนนะ
กลับไปเดียกินทองลงเลย
มันไปเฮ็ดพักเลยมึงข้างโล่งแม่ตะลุยพยายามตกตึงรถยางรถเกี่ยวไปบกขวมบ่ำเลย
เดี๋ยวนี้พูดหลาดย่างแล้ว
เราสิไป
ตอนหลาดย่างแล้ว
เฮ็ดงานมื้อใดนี่
หึ
ถามไม่รู้
เสร็จงานบุญนี่ก็ไปยาวเลย
อืมไปยาวเลย
มื้ออื่นนี่นะ
เขามี เขาเอ่ยมาอย่างไร
จักแล้ว
อะไรนะ
อืมเอาแล้วแหละ
มาสิว่ายังลืมหรอกเดี๋ยว
จักแล้ว
เธอไปเปลี่ยนเหล็กแล้วเหรอ
อืม
ยัง
หกเดือนเหรอวะจักเดือนเหรอ
เราเฮาสองเดือนละ
ตั้งแต่นัดพร้อมกันใช่ไหมก็บ่ได้ไปนะ
เขาไปตั้งแต่ไอ้ดมพาไปนอน อยู่นำรถเก๋งได้ดนเหรอ
มันดีที่ตามกันที่ผ่านไปเฮ็ดแถวตัวนี้หมด
สองเดือน
ตัดเขียวนะ
ได้ทำยัง
ถอนฟันคุด
หัวมันคุด
วัว
งามากเป้าไหมอยากได้อีหยังก็บอกงานดิ
เนาะงานดีปะนั่น
มาอื่นไปมากุ้งงูมาเว้ย
พาลูกสะใภ้ไปนวดหนาโอ้ผากเลย
นวดดาวอ่ะ
อืม
ยังไม่เสียเด็ก
บลุง บลุงหนา
ยังอร่อยเหมือนเดิม
อืม
อืมมันบอกค่ายดอกมันอยู่ในถุง
เดี๋ยวนวดหน้าด้วยฝ่าตีนมือ
หนวดไปขาวๆถูกโตเพี้ย
เอาปีนี้ไอ้อ้วนหายไปไหนอ่ะ
มันติดโควิด
มันติดโควิดตัว
หืม
ฮะ
ถือว่าบิด
ติดโควิด
เอาไปติดทางไหนเนาะ
เอ็ม
ไปขายเหล็กดิ
ติดกระเพาะเลย
บอลไปขายเลย
ไม่ดอลลาร์มีแต่ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวไปกินเลย
เนี่ย
ข้าวเหนียวอุ่นห่อนๆอยู่
เดี๋ยวเขาเจ้าตุ้ย
ในหม้อนั่นก็มี
ไม่มองเลยไหม
โอ้
หม้อนั่นหุงกลางเว้นเอง
อืม
อยู่ใกล้หน้ามึง
กินข้าวเอ็นกินข้าวเย็นเอ็นไง
อืม
เขาวังเว้น
ให้
ตัวนี้เขาวังเว้ง
ไม่เกี่ยวหรอก
เอาทัพพี่บ่
เขาพี่มึง
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเจอพบเจอกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนค่ะคันคายแหง
ยันแต่บ่พ่อกินอีกพอจะโคน
อืม
คำคาย
ไปเก็บหาไปเก็บเห็ดก็ไม่มี อย่างจนเมียกหมดก็ยังไม่ได้สักดอกเลย
เออรีบปิดจะได้เบา.